ซึ่งตอนนี้ไทยเรามีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตต้องช่วยกันป้องกันนะครับ ไปทางไหน
นะคะที่มีผู้เดินทางหรือญาตินะคะครอบครัวเนาะมาจากจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด ได้แก่ 4 จังหวัดนะคะกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานีนะคะ แล้วก็เพชรบุรี กลุ่มนี้นะคะจะต้องไปรายงานตัวนะคะที่ว่าการอำเภอเพื่อตรวจหาเชื้อ แล้วก็ต้องเข้ารับการกักตัวนะคะอาจจะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนิรวรรณ ตานรงค์นะคะ ก็เป็นผู้พักอาศัยอยู่ที่ มณฑลทหารบกที่ 29 นะคะ ก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาล ค่ายกฤษณ์สีวรานะคะ ที่มาแนะนำความรู้ในเรื่องโควิดนะคะช่วงนี้เราก็ ป้องกันตัวเองนะคะ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างค่ะ
สอนตนเองหมั่นล้างมือทำความสะอาดบ่อยๆ
ความร่วมมือจากกำลังพลและครอบครัวทุกท่านนะครับ ขอให้ความร่วมมือ กับทางค่ายนะครับ เพื่อป้องกัน ได้ทันทีนะครับจะมีทีม แพทย์ทีมพยาบาลคอยรับ พี่น้องที่เดินทางมาจากพื้นที่ดังกล่าว